สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้หยังกินพ่อใหญ่อ้วน
กับข้าววันนี้
แล้วสิไปเบิ่งใกล้ๆ
มาฟัง
อยากโชว์ติ
มาใกล้ อ่า
แถมแถมแถม
เมนูเมนูโปรด
อิหยังล่ะคะ
ยำ
อ๋อ หอยดอง
ยำไข่ดอง ยำไว้แต่วาวะน่ะคืนวะน่ะแบ่งไว้กินไง
อืม ยุคประหยัด
กินกับกินกับมะเขือ
อันนี้อิหยังคะ
ไข่พะโล้
เปิดบำรุงเนาะ
แน่นอนกะ
ยำหอยดอง
นี่ก็ผักเนาะผักกินกับกินแก้ม
นิดหน่อย มีส่ำนี้บ่
มีต้มป่า
อ๋อ เดี๋ยวต้มปลาอิหยัง
ปลาทูนึ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ป๊าดพ่อใหญ่อ้วน ต้มปลาทู
ต้มส้มปลาทู
ป๊าด
สูตรพากินพาแอ่ว
ต้มปลาสอน
ใส่ขี้มิ้นด้วยนะมันหอมมันเหลืองมันเนี่ยเลย นะขี้มิ้นด้วย
ซดน้ำโกโก้เลยบ่อ้าย
แม่น เห็นไหม กินได้เลยนะเนี่ยเป็นสมุนไพร
อิหยังอะ
ขี้มิ้นไง
ขมิ้น อ๋อ สูตรพ่อใหญ่อ้วนนี่ต้องใส่ขมิ้นต
เนี่ย
ต้มส้มแบบใส่ขมิ้น ป๊าด
สมุนไพรเจอสมุนไพร
เอา น้ำสมุนไพร มันบ่สุกแล้วบ่อ้าย
อืม
ฟดเลาะๆๆๆหอมเนาะ
คนหนึ่งก็เอาเหล้าใส่ปากคนหนึ่งก็ถามจะไปอู้ได้จะได้เนาะ
<laughs> ก็อยากเว้านำเนาะ ให้เว้านำแหน่
โอเค
ป๊าด
พอแล้วถูกแล้ว
สุกแล้วบ่ เบ้ย อุ๊ย เสียงรถ
โอ้โห ลูกโดดพร้อม
อืม เป็นตาซดเนาะ
สุดๆ
หมูแพงก็กินปลาทูไปก่อนพี่น้อง
หมูมันแป้งเขาก็กินป่ากะเพราะมันเอาหมูขายเข้าไป
<laughs> กินคือเก่า
แต่แต่ว่าไปตลาดเนี่ยมันลงแล้วนะ
มันราคาลงเนาะ
อืมลงแล้วมันขายมาได้ไงนี่ไปซื้อ
บ่มีคนซื้อ ตักตัวเดียวกันบ่อ้าย
เฮ้ยเดียวคนละตัวเดียวคนละไก่ กินดักนักก็จะหมดนักอ่ะ
อืม ป๊าด ต้มส้มปลาทูร้อนร้อน สอง
ต้มส้มอ่าต้มต้มต้มปลาทูนึ่ง
นึ่งแล้วก็มาต้มติอ้าย
แม่น เดี๋ยวมาเด้อไผ่ ใครอยาก ใครลองอันนี้พอดีตะกี้ผมไม่ได้ทำวิธีไอ้ถ่ายวิธีทำไว้นะครับเนาะพอดีว่าหิวข้าวไงรีบทำ
น่ากินน่ากิน
น่าร้อน
พะโล้ก็น่ากิน
ๆยอดอ่ะ
อันนี้ก็หอยดอง
แล้วอ้างว่าป่าตรงนี้มันไข่นะ
ไข่บ่
อ้างเรื่องบ่ผิดหรอก ว่าไข่เฮ้ย
โอ้
ใช่ครับ อืม
แซ่บบ่
มา
ส้ม ส้มไอ้ อ้ายใส่ส้มหยัง
ต้มยำปลาทูนึ่ง ก่อนอาหารครับ น้อยหนึ่ง
ใส่ส้มอิหยังก่อนบางหนึ่งถามส้มบักขามบ่
ใส่ส้มมะขามดิบ ถ้าเขาอยากจะให้มันหอมเขาก็บีบหน้ามะนาวใส่น้อยมันจะหอม หอมหน้ามะนาวไง อ่า
เอา
มากินด้วยกันเด้อพี่น้อง
แท้ก็แท้
อ่า สำหรับ อ่าคอมเมนต์ถ้าตอบจ้าไปผมขออภัยด้วยเด้อบางทีผมทำงานครับนะ ผมค่อยได้มีเวลา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ทักทายพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆต้มส้มปลาทู
กินข้าวก่อนเด้อครับขอตัวก่อน
ต้มส้มปลาทูนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ